บทที่ 15 ประสาทสัมผัสที่ 6 ประตูสู่ปัญญา ขั้นตอนที่ 13 สู่ความร่ำรวย หลักการที่ 13 นี้รู้จักกันดีในนามของประสาทสัมผัสที่ 6 อัจฉริยภาพแห่งจักรวาลจะใช้ประสาทสัมผัสที่ 6 นี้เพื่อสื่อสารกับเรา โดยไม่ต้องใช้ความพยายามในหรือร้องขอใดๆ หลักการนี้เป็นส่วนยอดบนสุดของปรัชญาแห่งความสำเร็จ เราจะสามารถซึมซับเข้าใจและนำไปประยุกต์ใช้ก็ต่อเมื่อเราได้ควบคุมหลักการอื่นๆ ทั้ง 12 ประการแล้วเท่านั้น ประสาทสัมผัสที่ 6 เป็นส่วนหนึ่งของจิตใต้สำนึกที่เกี่ยวข้องกับจินตนาการสร้างสรรค์ และยังเกี่ยวข้องกับภาครับ ที่ซึ่งไอเดีย แผนการ และประกายความคิดจะเข้าสู่จิตใจเรา บางครั้งเราเรียกประกายความคิดนี้ว่า ความสังหรณ์ใจ หรือแรงบันดาลใจ ประสาทสัมผัสที่ 6 นั้นยากแก่การอธิบาย เราไม่สามารถอธิบายให้ใครกับคนที่ยังไม่เข้าถึงหลักการอื่นๆ แห่งปรัชญานี้ให้เข้าใจได้ เนื่องจากเขาเหล่านั้นยังไม่มีประสบการณ์กับสิ่งที่จะนำมาเทียบเคียงกับประสาทสัมผัสที่ 6 หลังจากคุณได้เข้าถึงหลักการหนังสือเล่มนี้แล้ว คุณก็พร้อมที่จะรับรู้ความจริงอันเหลือเชื่อ ประสาทสัมผัสที่ 6 จะเตือนคุณถึงอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นเพื่อที่จะหลีกเลี่ยง และช่วยให้คุณสังเกตเห็นโอกาส เพื่อที่จะฉวยโอกาสนั้นไว้ได้อย่างทันท่วงที เมื่อคุณพัฒนาประสาทสัมผัสที่ 6 ของคุณแล้ว มันก็จะเสมือนเทพผู้ปกป้องคุ้มครอง คอยให้ความช่วยเหลือแก่คุณ เป็นเทพผู้จะเปิดประตูสู่วิหารแห่งปัญญา ความมหัศจรรย์แห่งประสาทสัมผัสที่ 6 ผมไม่ใช่คนที่เชื่อเรื่องความมหัศจรรย์ง่ายๆ เนื่องจากมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับธรรมชาติอยู่พอควร ธรรมชาติไม่เคยเบี่ยงเบนไปจากกฎเกณฑ์ที่มีอยู่ อย่างไรก็ตาม ผมเชื่อว่ามีกฎธรรมชาติบางอย่างที่ไม่อาจเข้าใจได้ เพราะมันก่อให้เกิดสิ่งที่น่ามหัศจรรย์ ประสาทสัมผัสที่ 6 ที่ผมเคยได้ประสบมานั้นใกล้เคียงอย่างยิ่งกับความมหัศจรรย์ที่ว่า ผมทราบดีว่ามีพลังอย่างหนึ่ง หรืออาจเป็นแหล่งกำเนิดแรกๆที่แทรกตัวอยู่ในทุกทุกอะตอมของสสาร และกระจายตัวอยู่ในทุกอณูของพลังงานที่มนุษย์สามารถรับรู้ได้ ผมรู้ดีว่าสิ่งนั้นคืออัจฉริยภาพแห่งจักรวาล อันเป็นสิ่งซึ่งเปลี่ยนผลโอ๊กให้กลายเป็นต้นโอ๊กทำให้กระแสน้ำไหลลงสู่ที่ต่ำตามกฎแรงโน้มถ่วงของโลก สลับสับเปลี่ยนกลางคืนกับกลางวัน ฤดูหนาวกับฤดูร้อน รักษาสมดุลของทุกแห่งหนและสัมพันธภาพของทุกสิ่ง ด้วยหลักการที่ได้อธิบายในหนังสือเล่มนี้ อัจฉริยภาพนี้สามารถช่วยคุณเปลี่ยนปณิธานไปสู่สินทรัพย์ ผมทราบดี เพราะผมเคยได้ผ่านพบและมีประสบการณ์กับมันมาแล้ว คุณได้ผ่านบทก่อนหน้านี้มาแล้วอย่างเป็นขั้นเป็นตอนและ จึงถึงหลักการสุดท้ายนี้แล้ว ถ้าคุณได้เข้าถึงและแต่ละหลักการก่อนหน้านี้ บัดนี้คุณพร้อมแล้วที่จะได้รับสิ่งพิเศษตอบแทนโดยปราศจากข้อสงสัย แต่ถ้าคุณยังไม่ได้เข้าถึงหลักการเหล่านี้ คุณจำเป็นต้องลงมือปฏิบัติก่อนที่คุณจะตัดสินว่าสิ่งตอบแทนนี้เป็นเรื่องจริงหรืออิงนิยาย ให้ผู้ยิ่งใหญ่เปลี่ยนชีวิตคุณ ผมเป็นผู้หนึ่งซึ่งยกย่องนับถือวีรบุรุษ ขณะที่ผมกำลังผ่านช่วงเวลาแห่งวีรบุรุษไป ผมก็ได้พบว่าตัวเองพยายามที่จะเลียนแบบคนที่ผมชื่นชอบมากที่สุด ประสบการณ์สอนผมว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ พยายามเอาอย่างวีรบุรุษเพื่อให้เท่าเทียมกับท่าน โดยพยายามทำตัวให้เหมือนชอบและรู้สึกเหมือนท่านเหล่านี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ ผมได้ค้นพบว่าศรัทธาซึ่งผมได้พากเพียรพยายามเลียนแบบวีรบุรุษนั้น ได้ทำให้ผมมีศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำสิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จ นานมาแล้วก่อนที่ผมจะเขียนหนังสือหรือพูดในที่สาธารณะ ผมจะสร้างนิสัยในการเปลี่ยนบุคลิกภาพของตัวเอง โดยพยายามเลียนแบบบุคคลทั้ง 9 ซึ่งเคยมีชีวิตอยู่จริง และชีวิตการทำงานของเขาประทับใจผมมากที่สุด บุคคลทั้ง 9 นั้นคือ อีเมอร์สัน เพน เอดิสัน ดาร์วิน ลินคอล์น เบอร์แบงค์ นโปเลียน ฟอร์ด และคาร์เนกี ทุกๆคืนผมได้จัดประชุมในจินตนาการกับกลุ่มบุคคล ซึ่งผมเรียกที่ประชุม ซึ่งมองไม่เห็นเป็นเวลานานหลายปี วิธีการที่ผมทำก็คือก่อนที่ผมจะเข้านอนในกลางคืน ผมจะหลับตาจินตนาการเห็นกลุ่มบุคคลนี้นั่งรายล้อมผมร่วมโต๊ะประชุม ที่เป็น ผมได้นั่งอยู่ท่ามกลางคนที่พิจารณาแล้วว่ายิ่งใหญ่ โดยผมทำหน้าที่หลักด้วยการเป็นประธานในที่ประชุม ผมมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการใช้จินตนาการกับวิธีการนี้ เป้าหมายนั้นคือการสร้างบุคลิกภาพของตัวเองขึ้นมาใหม่ เพื่อให้เกิดการผสมผสานแห่งบุคลิกภาพที่มาจากที่ปรึกษาแต่ละคนในจินตนาการของผม โปรดตระหนักว่าผมต้องเอาชนะอุปสรรคของการถือกำเนิดและเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ขาดการเอาใจใส่และงมงาย ผมได้จัดการทำให้ตัวเองเกิดใหม่ผ่านวิธีการที่ได้อธิบายไปข้างต้น เสริมสร้างบุคลิกภาพด้วยการเสนอแนะตนเอง ผมรู้ว่าเราเป็นอย่างที่เราเป็น เพราะความคิดที่มีพลังอำนาจและปณิธาน ผมรู้ว่าปณิธานที่ฝังลึกเป็นเหตุให้คนเราสามารถหาหนทางจะเปลี่ยนปณิธานไปสู่ความ เป็นจริง ผมรู้ว่าการเสนอแนะตนเองเป็นปัจจัยสำคัญในการเสริมสร้างบุคลิกภาพ ข้อเท็จจริงก็คือมันเป็นเพียงหลักการเดียวที่เสริมสร้างบุคลิกภาพได้ ด้วยความรู้เกี่ยวกับวิธีการทำงานของจิตใจนี้ทำให้ผมมีเครื่องไม้เครื่องมือที่จำเป็นในการเสริมสร้างบุคลิกภาพของผมเอง จากการประชุมในจินตนาการนี้ผมได้ขอร้องให้สมาชิกที่ปรึกษาให้ความรู้ที่ผมต้องการ ผมจะพูดกับแต่ละคนออกมาดังๆดังต่อไปนี้ คุณเอเมอร์สันครับ ผมอยากได้ความเข้าใจธรรมชาติที่หลากหลายจากคุณ ผมขอให้คุณสร้างความประทับใจให้จิตใต้สำนึกของผมด้วยศักยภาพในการเข้าใจกฎธรรมชาติที่คุณมี คุณเบอร์แบงค์ครับ สิ่งที่ผมอยากให้คุณถ่ายทอดให้ผมคือ ความรู้ที่ทำให้คุณสามารถผสมผสานกฎแห่งธรรมชาติดังที่คุณได้ทำให้ต้นกระบองเพชรไร้หนามและสามารถนำไปกินเป็นอาหารได้ โปรดมอบความรู้ที่ทำให้คุณสามารถปลูก หญ้าที่มีสองใบได้อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน คุณนโปเลียนครับ ผมอยากได้ศักยภาพอันอัศจรรย์ใจจากคุณ ในการที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนและกระตุ้นให้เขาฮึกเหิมและเด็ดเดี่ยวขึ้น ผมอยากได้จิตวิญญาณแห่งศรัทธาอันไม่ย่อท้อ ซึ่งทำให้คุณสามารถเปลี่ยนความพ่ายแพ้เป็นชัยชนะและเอาชนะอุปสรรคได้ คุณเพนครับ สิ่งที่ผมปรารถนาจะได้รับจากคุณคือ เสรีภาพของความคิด ความกล้าหาญ และความชัดเจนในการแสดงออก ซึ่งเป็นความเชื่ออย่างแรงกล้าที่ทำให้คุณโดดเด่นจากคนอื่น คุณดาวินครับ ผมอยากได้ความอดทน อันน่าทึ่งของคุณ และความสามารถในการเรียนรู้เหตุและผล โดยปราศจากอคติหรือความลำเอียง เพื่อให้คุณเป็นต้นแบบของวิทยาศาสตร์แห่งธรรมชาติ คุณลินคอล์นครับ ผมปรารถนาจะสร้างบุคลิกภาพด้วยตัวเอง ด้วยจิตใจที่รักความยุติธรรม ความอดทนที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ความอารมณ์ขัน ความเข้าใจเพื่อนมนุษย์ และการยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น ซึ่งเป็นนิสัยอันโดดเด่นของคุณ คุณคาร์เนกี้ครับ สิ่งที่ผมอยากได้จากคุณคือ ความรู้ความเข้าใจในหลักการของความภาคเพียรพยายาม ซึ่งคุณใช้ในการสร้างกิจการธุรกรรม กิจการอุตสาหกรรมที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณฟอร์ดครับ ผมอยากได้จิตวิญญาณแห่งความมุ่งมั่น ความตั้งใจแน่วแน่ และความมั่นใจในตัวเองที่สามารถทำให้คุณจัดการกับความยากจน และบริหารจัดการความพยายามของมนุษย์ให้เกิดเอกภาพ เพื่อที่ผมจะได้ช่วยผู้อื่นให้ดำเนินตามรอยของคุณ คุณเอดิสันครับ สิ่งที่ผมปรารถนาจะได้จากคุณคือ จิตวิญญาณแห่งศรัทธาที่คุณใช้เพื่อค้นหาความลับอันมากมายของธรรมชาติ และจิตวิญญาณแห่งการไม่ว่างเว้นจากการทำงานหนักด้วยความเหนื่อยยาก ซึ่งทำให้คุณฉกฉวยชัยชนะจากความพ่ายแพ้ได้ พลังอันน่าตื่นตาตื่นใจของจินตนาการ วิธีการจัดประชุมสมาชิกในจินตนาการของผม อาจแตกต่างไปตามบุคลิกลักษณะที่ผมสนใจ ผมได้ศึกษาชีวประวัติของแต่ละคนด้วยความอุตสาหะ หลังจากหลายเดือนผ่านไป ผมประหลาดใจว่าแต่ละครั้งที่ผมจัดประชุมปรึกษาในจินตนาการเริ่มกลายเป็นความจริงสำหรับผมมากขึ้น บุคคลทั้ง 9 พัฒนาบุคลิกภาพลักษณะเฉพาะตัว ขึ้นมาจนผมแปลกใจ ตัวอย่างเช่นลินคอล์นพัฒนานิสัยมาสายบ่อยๆ แล้วเดินไปรอบๆอย่างเอาจริงเอาจัง เขามักจะมีสีหน้าเคร่งเครียด ผมไม่ค่อยเห็นเขายิ้มเลย ด้วยลักษณะที่เป็นคนอื่นไปไม่ได้ของเบอร์แบงค์และเพนซึ่งมักโอนอ่อนผ่อนตาม ด้วยการใช้คำพูดอย่างมีสติปัญญา อีกทั้งยังเป็นการสนทนาที่ดำเนินไปอย่างหลักแหลม ซึ่งดูเหมือนทำให้สมาชิกคนอื่นในที่ประชุมตกใจ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เบอร์แบงค์มาสาย เขาเข้ามาด้วยท่าทีตื่นเต้นและกระตือรือร้น เนื่องจากการทดลองที่เขากำลังทำอยู่ เขาหวังว่าจะสามารถปลูกต้นแอปเปิลบนต้นไม้ชนิดใดๆก็ได้ เพนทำเสียงแข็งแล้วเตือนเขาว่า แอปเปิลนี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นของความยุ่งยากระหว่างชายหญิง ดาวินหัวเราะเบาๆ และแนะนำว่าเพนควรจะเฝ้าระวังซาตานไว้ในขณะที่เข้าไปในป่าเพื่อเก็บแอปเปิล มันมักจะกลายร่างเป็นงูใหญ่ อีเมอร์สันให้ข้อสังเกตว่าไม่มีซาตานก็ไม่มีแอปเปิล นโปเลียนกล่าวขึ้นมาว่าไม่มีแอปเปิลก็ไม่มีชาติ การประชุมกลายเป็นความจริง จนผมเริ่มกลัวผลที่จะตามมา ทำให้ผมหยุดการประชุมไปหลายเดือน ประสบการณ์นี้แปลกจนไม่สามารถอธิบายได้ ผมกลัวว่าถ้าขืนประชุมต่อไปผมอาจจะลืมความจริงไปว่าการประชุมนั้นเป็นเพียง ประสบการณ์ในจินตนาการของตัวเองเท่านั้น ในการเขียนหนังสือเล่มนี้นะเป็นครั้งแรกที่ผมมีความกล้าพอที่จะพูดถึงทัศนคติส่วนตัวของผมเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้าผมอธิบายประสบการณ์ที่ไม่ธรรมดานี้ใครๆคงเข้าใจผมผิดเป็นแน่ ปัจจุบันผมมีความกล้าที่จะเปิดเผยมันออกมาเป็นตัวหนังสือ เนื่องจากผมใส่ใจ กับการที่คนอื่นเขาจะว่าเอา น้อยกว่าในหลายๆปีที่ผ่านมา แม้แต่คณะสมาชิกของผมอาจเป็นเพียงนิยายและการประชุมนี้มีอยู่แต่ในจินตนาการของผมเท่านั้น แต่พวกเขาก็ได้ชักนำผมไปสู่ประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น เร้าอารมณ์ให้ผมซาบซึ้งถึงความยิ่งใหญ่ กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์และสร้างแรงบันดาลใจให้ผมซื่อสัตย์และกล้าหาญชัดเจนในการแสดงความคิดเห็นของตัวเอง บทวิจารณ์ แม้ว่าประสบการณ์ของนโปเลียนฮิลเกี่ยวกับที่ปรึกษาในจินตนาการของเขาจะดูธรรมดาธรรมดาในตอนต้นที่ได้อ่าน แต่ความจริงแล้วมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักแต่งนวนิยายทุกๆสมัย การที่นักเขียนจะเริ่มเขียนหนังสือเล่มหนึ่งนั้น จะมีจุดหนึ่งที่บุคลิกลักษณะของตัวละครจะต้องกระจ่างชัดในใจของนักเขียน บุคลิกภาพของตัวละครเหล่านี้จะได้เริ่มอธิบายเค้าโครงเรื่องที่นักเขียนไม่เคยวางแผนมาก่อน ความคิดนี้มักจะเข้ามาสู่นักเขียนเมื่อเขาหรือเธอได้ผสมกลมกลืน ไปกับบุคลิกลักษณะอย่างสมบูรณ์และเข้าไปอยู่ในชีวิตจริงที่นักเขียนไม่เคยประสบมาก่อน จิตแพทย์ นักจิตบำบัด และผู้เชี่ยวชาญในการสร้างแรงจูงใจ ก็ใช้ปรากฏการณ์นี้ เวลาที่พวกเขาทำงานกับการแสดงบทบาท ขั้นตอนที่ใช้คือการร้องขอให้คนสองคนแสดงบทละครออกมา ถ้าเขาอยู่ในสถานะของอีกคน ถ้าทำสิ่งเหล่านี้ภายใต้สถานการณ์ ซึ่งผู้เข้าร่วมไม่ลำบากใจหรือไม่มีสำนึกแห่งความเป็นตัวเองอยู่ และถ้าผู้นั้นยอมให้ตัวเองจมลงในภวังค์และพยายามอย่างจริงจัง ที่จะกลายเป็นบุคคลอื่น ผลที่ออกมาน่าประหลาดใจมาก ซึ่งขึ้นกับการที่คุณมีศรัทธาในการเข้าถึงมัน คุณไม่เพียงแต่สามารถรับรู้ถึงความคิดของผู้อื่นเท่านั้น ยังเกิดความหยั่งรู้ มีการรับรู้ความรู้สึกอย่างที่คนอื่นรู้สึก และได้เข้าใจปฏิกิริยาหรือแรงจูงใจของผู้อื่นอย่างแท้จริงอีกด้วย เหตุผลในวิธีการทำงานของมันนั้นเป็นเรื่องลึกลับพอๆกับเหตุผลว่าทำไมคุณจึงเกิดมีลางสังหรณ์ได้ การที่จินตนาการของคุณสร้างสรรค์บุคลิกภาพโดยไม่มีการยับยั้งขัดขวาง ดังนั้นเมื่อคุณคิดผ่านบุคลิกภาพนั้น จิตใจของคุณก็จะถูกจำกัดน้อยน้อยกว่าปกติ อย่างไรก็ดี ข้อเท็จจริงก็คือการที่คุณใช้จินตนาการส่งตัวตนของตัวเองไปสู่บุคลิกลักษณะของคนอื่นนั้น คุณได้เปิดใจให้กับแนวคิดซึ่งปกติคุณไม่เคยมีมาก่อน และคุณยังสามารถใช้สภาวะจิตนี้เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณเปลี่ยนปณิธานให้เป็นความสำเร็จได้อีกด้วย เปิดแหล่งสร้างแรงบันดาลใจ มีบางส่วนของเซลล์สมองที่สามารถรับคลื่นความคิดที่เราเรียกว่าความสังหรณ์ใจ นานมาแล้วที่นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถค้นหาตำแหน่งของประสาทสัมผัสที่ 6 ได้พบ แต่ก็ไม่สำคัญอะไรนัก ข้อเท็จจริงยังคงอยู่เช่นเดิมว่ามนุษย์เราสามารถรับรู้ ความรู้จากแหล่งอื่นที่นอกเหนือจากประสาทสัมผัสของเราได้ โดยทั่วไปแล้วความรู้ถูกรับรู้ได้เมื่อจิตใจอยู่ภายใต้อิทธิพลของการกระตุ้นที่ต่างไปจากปกติ ภาวะฉุกเฉินใดก็ตามที่กระตุ้นอารมณ์และเป็นเหตุให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น อาจทำให้ประสาทสัมผัสที่ 6 ทำงาน ใครก็ตามที่มีประสบการณ์ที่เกือบจะเกิดอุบัติเหตุขณะขับรถยนต์ จะรู้ว่าประสาทสัมผัสที่ 6 มักมาช่วยชีวิตคุณให้พ้นจากอุบัติเหตุในเสี้ยววินาทีสำคัญ ผมกล่าวถึงตรงนี้เพื่อเป็นพื้นฐานสนับสนุนข้อเท็จจริง ต่อไปนี้ หลายครั้งหลายคราวเมื่อผมเผชิญกับเหตุฉุกเฉินบางอย่างที่ร้ายแรง จนทำให้ชีวิตผมเสี่ยงกับอันตราย ผมได้รับการแนะนำอย่างน่าอัศจรรย์ จนผ่านความยากลำบากไปได้ด้วยการชักนำจากที่ปรึกษาที่มองไม่เห็น เป้าหมายเดิมของผมในการจัดประชุมคณะที่ปรึกษาในจินตนาการคือการเสนอแนะตนเองเพื่อประทับบุคลิกลักษณะที่ผมต้องการลงไปในจิตใต้สำนึก ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ผมใช้การทดลองนี้ในลักษณะที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ปัจจุบันผมจะเข้าร่วมกับที่ปรึกษาในจินตนาการ เมื่อผมและลูกค้าของผมต้องเผชิญหน้ากับปัญหาที่ยากๆระหว่างการประชุมกับที่ปรึกษาที่มองไม่เห็นนี้ ผมพบว่าจิตใจของตัวเองไวที่จะรับรู้ไอเดีย ความคิด และความรู้ที่ผ่านประสาทสัมผัสที่ 6 เข้ามา ผลที่ได้น่าอัศจรรย์ใจมาก ถึงแม้ว่าผมจะไม่ค่อยได้พึ่งพาการปรึกษารูปแบบนี้แล้วก็ตาม ประสาทสัมผัสที่ 6 ไม่ใช่อะไรที่ผู้ใดผู้หนึ่งจะสามารถเอาออกไป หรือนำพาเข้ามาตามความตั้งใจได้ ความสามารถที่จะใช้พลังอันยิ่งใหญ่นี้จะเกิดขึ้นช้าๆ ผ่านการประยุกต์ใช้หลักการอื่นๆ ที่กล่าวไว้ในหนังสือเล่มนี้ ไม่สำคัญว่าคุณจะเป็นใครหรือจุดประสงค์ในการอ่านหนังสือเล่มนี้ของคุณคืออะไร คุณสามารถที่จะได้รับประโยชน์ แม้ว่าจะไม่ได้เข้าใจถ่องแท้ถึงวิธีการและเหตุผลของหลักการที่อธิบายในบทนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป้าหมายหลักของคุณคือการสะสมเงินทองหรือทรัพย์สิน ผมเขียนบทที่ว่าด้วยประสาทสัมผัสที่ 6 นี้ก็เพราะหนังสือเล่มนี้ถูกออกแบบให้เสนอแนะปรัชญาให้ผู้ใดก็ตาม ที่สามารถนำทางตัวเองให้ได้รับสิ่งใดก็ตามที่ตนเองปรารถนาในชีวิต จุดเริ่มต้นของความสำเร็จทั้งปวงคือปณิธาน จุดสิ้นสุดก็คือความรู้ที่จะนำไปสู่ความเข้าใจ เข้าใจตนเอง เข้าใจผู้อื่น เข้าใจกฎของธรรมชาติ และเข้าใจในความสุขที่แท้จริง เราจะมีความเข้าใจนี้ได้โดยการสร้างความคุ้นเคย และนำหลักการแห่งประสาทสัมผัสที่ 6 นี้ไปใช้เท่านั้น ขณะที่กำลังอ่านบทนี้คุณอาจพบว่าตนเองถูกยกระดับการกระตุ้นจิตใจให้สูงขึ้น ยอดเยี่ยมมาก โปรดย้อนกลับมาอ่านอีกครั้งในอีก1เดือนข้างหน้า และสังเกตว่าจิตใจของคุณจะสูงขึ้นไปสู่ระดับการกระตุ้นที่สูงขึ้นกว่าเดิมอีก โปรดทบทวนประสบการณ์ครั้งแล้วครั้งเล่า โดยไม่ต้องห่วงว่าคุณได้เรียนรู้มากน้อยแค่ไหนในทันใดทันที ในที่สุดคุณจะพบว่าตัวเองได้ครอบครองพลังที่จะสลัดความท้อแท้ทิ้งไป จัดการกับความกลัว ดึงจินตนาการของคุณมาใช้ได้อย่างอิสระ ถึงตอนนั้นคุณจะได้สัมผัสกับบางสิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อน บางสิ่งที่ขับเคลื่อนจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ของนักคิด ผู้นำ ศิลปิน นักดนตรี นักเขียน หรือรัฐบุรุษ ถึงตอนนั้นคุณจะอยู่ในสถานะที่พร้อมจะแปลเปลี่ยนปณิธานของคุณไปเป็นรูปธรรมหรือสินทรัพย์อย่างมีปฏิสัมพันธ์กัน ซึ่งอาจง่ายดายเหมือนเวลาที่คุณอยากล้มเลิกเมื่อเห็นสัญญาณแรกของอุปสรรค มีแต่คนซึ่งรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรในชีวิตเท่านั้นที่จะสามารถไขว่คว้าสิ่งที่ต้องการได้